ร้อยบาท ลูกหนึ่งใช้ได้กี่ไร่
ก็ดึงไร่
หนึ่งไร่ลูกหนึ่งสิบห้าลูกปุ๊บคำนวณดูแล้วลูกละแปดร้อยหมื่นกว่าบาท
ครับ ครับ ครับ
จากเก้าหมื่นบาท เหลืออยู่หมื่นห้าอันนี้ต้นทุนนะ
ครับเนี่ยพอมาฉีดเพียวก็กอเพิ่มขึ้นครับครับมันได้มากขึ้นครับเพราะผมใช้เพียวมาเนี่ย
จำนวนกอเพิ่ม ต้นในตอ ครับ
มันใหญ่และยาวแล้วก็ใหญ่
การดูแลมะเขือเทศเนี่ยยากไหม
อ่า ยังกับลูกอ่อนเลยครับ
แล้วมะเขือเทศของพี่เนี่ยถือว่าสมบูรณ์ไหมเนี่ย
สมบูรณ์ครับ
ไม่สมบูรณ์ได้ไงล่ะครับ <laughs> พี่น้องครับต้นจะท่วมหัวอยู่แล้วครับ พอใช้เพียว
ได้ผลดีลูกใสแล้วลูกดก ได้ผลผลิตดี เพราะว่าเรามีเพียวอยู่แล้ว เพราะเมื่อก่อนผมใช้ทำนามาผมใช้เพียว ก็ได้ผลเขาว่าทำไมเขาว่าผมบ้าเชือกห้าเชือกหกแล้วลูกอย่างขนาดนี้เอาออกดอกมาเรื่อย
อันนี้มันจะไม่หักเหรอพี่
ไม่หักครับไม่หักครับ
ดูดิ
แต่ช่วงล่างเนี่ยนะหักเลยนะช่วงล่างเป็นสิบลูกเลยนะ
แล้วพี่บำรุงยังไงอะฮะ
เพียวฉีดแล้วจะบำรุงลูกขึ้น แล้วลำต้นจะแข็งแรงแล้วจะสูงขึ้นเรื่อย ผลผลิตก็มากขึ้นเรื่อย แบบนี้ก็พอใจแล้ว
ทำมาขนาดนี้มันเพราะอะไร
เขาว่าผมบ้าลองให้ให้ทำจริงๆที่ว่ามันเป็นยังไง แต่มันก็ได้ผล
ถ้าไม่มีเพียวนี่คิดว่ามันจะทำได้สำเร็จไหม
ไม่กล้าเพราะเขาลุ่มกันมาเยอะ
ผมต้องถามยืนยัน
ผมเลยต้องวิจัยเลยวิเคราะห์ดูว่า พอฉีดไปแล้วผลผลิตเป็นยังไง
อืม
ข้าวผมนะเมื่อก่อนผมทำแปดไร่ผมได้ไม่ถึงสองเกวียน
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ผมทำสามไร่ผมได้ถึงสองเกวียน ผมใช้เพียวครึ่งขวดครั้งเดียวที่ฉีดอะแล้วเราจะมองเห็นผลเลยว่าเออเฮ้ยดีจริงนะว่าแม่มึงเอาแล้ว
เพียวสองแรงกำลังสอง แรงจนท้าให้คุณลอง